แต่เพื่อการันตีความปลอดภัยของราษฎร
โอ้ย
พระนเรศจึงสั่งให้พระราชมนูทิ้งนำ
เอ้า คนดูสิ
อะไรหวนไม่มีหวน
กองโจรฟันไปตั้งค่ายเล็กอยู่ที่ผาช่อ
ไม่มีหวน
ทำไมเราเป็นแบบนี้อ่ะโอ๊ย
ไม่มีหวน
พม่าเป็นประการ
หมู่บ้าน
ไม่มีหวน
แรกใช้ลูกบอลฟางอาบน้ำมัน
ไม่มีหวน
วันนี้วันที่
จุดไฟและทิ้ง
10
ไม่มี
น้ำมันใส่
นะครับ
หวน
ทัพพม่าจากยอดผา
ไม่มีหวน
นี
ส่วนพระศรีธมรรักกับพระชัยบุรีให้ไปตั้งด่านปืนใหญ่
่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นใจเย็นมิก
ที่ตำบลหน้าแม่น้ำเพื่อสกัดทัพหงสาเป็นประการที่สอง
หนังสือนี่คืออะไร
ห่างจากริมแม่น้ำระยะ3 เส้นวางปืนใหญ่ให้เหนือแนวปืน2
อือฮึ
วาศอกขุดคูคลองใส่น้ำมันดินไว้เพื่อจุดเป็นกำแพงไฟสกัดทัพหงสายั้งมันให้สุดกำลัง
อือฮึ เอาเนี่ย
ถ่วงเวลาให้นานที่สุดแล้วรีบกลับมาสมทบกับทัพใหญ่กว่าพวกพม่าจะตามมาถึงริมแม่น้ำได้พวกเราคงข้ามฝั่งไปจนหมดแล้วเมื่อวางแผนทุกอย่างเสร็จพระนเรศพร้อมลูกทีมก็พากันปลอมตัวเข้ามาในหงสาและให้พระราชมนูทิ้งแต่งกายเป็นขอ้ทานไปส่งข้อความลับให้มณีจันทร์ไปพบที่วัดโยเดียยามราตรีเพื่อบอกแผนการทั้งหมดให้นางรู้มณีจันทร์ที่ทราบแผนการทุกอย่างจึงเร่งมาทูลเชิญพระสุพรรณกัลยาพี่สาวของพระนเรศให้เดินทางกลับอโยธยาด้วยกันแต่พระนางดันไม่ยอมไปเนื่องจากตอนนี้เมื่อกล่าวจบพระนางก็ปากติดปากด้านพระนเรศดันคิดน้อยใจ
อือ อือฮึ โอ เข้าใจแล้วแหละ เพชร โอเค
พระพี่นางไม่ยอมกลับบ้านด้วยกันคงจะรักบ้านเกิดกระมัง
แล้วหมู่บ้านนะ
จึงเริ่มแผนโดยไม่รอเป็นครั้งที่สองส่วนพระราชมนูทิ้งก็แยกตัวไป
มีกอเลมแล้วก็ต้องมีหมู่บ้านใช่ไหมล่ะ โฆษณามา
และปลดปล่อยเฉลยชาวพันธุ์ทั้งหมด
สวัสดีหมู่บ้าน
ให้เป็นอิสระกลับบ้านเกิดจากนั้นจึงรีบไปตั้งค่ายอยู่ที่ผาช่องสิงตามหน้าที่
โอ้หมู่บ้าน ไง
ส่วนพระนเรศก็สั่งให้กอง
อะไร
เร่งเคลื่อนย้ายเฉลยไทยมอญทั้งหมดออกจากหงสาโดยไว
เฮ้ย ขุดเลยขุดเลย
เพราะพยา
ยังไม่เอา
เร่งตัดไม้เพื่อ
มัน จะได้เรียกก่อนเลยมาแล้วฆ่ามึงตาย
เข้าแม่น้ำ
เนี่ยกอเลมอยู่ตรงน้าพี่เนี่ยแต่พี่เลือกที่จะไม่ค้า
ทุกอย่าง ตามกำหนดการแต่ทางหงสาเองก็คอยส่งอุปริ
ค่ะ จะไม่โอ้ มันเป็นดี
แทรกซึมเข้าไป
เนื้อเล็กไม้อยู่ตรงนั้น
ตลอดบางคนเข้าไปก็รอดแต่ส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นศพอยู่ในนั้นเป็นเหตุให้มหาอุปราชมังสาเอียดรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของทัพอยุธยาพระองค์จึงส่งกองโจรล่าหัวแห่งนาคาไปลอบสังหารพระนเรศทิ้งภายในค่ายจะได้ไม่ต้องเสียเวลายกทัพตามไปให้เสียแรงเนื่องด้วยแก๊งนาคานั้นเป็นนักฆ่า
ฮะ อ๋อ โอเค บายบาย นี่ไง
เคลื่อนไหวไร้ร่องรอยแต่สุรกัมมาผู้เป็นเจ้าทัพแห่งหงสากลับไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้เนื่องจากเป็นการ
ขุดไม้หน่อย โอ้ไม้
ไร้เกียรติและศักดิ์ศรีของชาติข้านักรบแต่อุปราชกับพวกก็ไม่ฟัง
ดิน
หัวเราะเยาะล้อเลียนว่าสุรกัมมาเป็นแม่ทัพเฒ่าหัวโบราณอย่าริอาจมาสอนข้าเรื่องการศึกเป็นเหตุให้สุรกัมมาตัดสินใจจัดทัพไล่ล่าพระนเรศด้วยตนเองจากนั้นภาพก็ตัดมาทางขบวนของชาวคำที่กำลังเดินทางกลับบ้านแต่ด้านเจ้าฟ้ามณีจันทร์กลับสังเกตเห็นว่าเดิมทีมีของพระราชมนูทิ้งอยู่
โอ้ เฮ้ยแกะ อย่าหนีนะเว้ย แกะแตก
หญิงฝีมือขั้นเทพตามไปอารักขาด้วยกลุ่มสาวแกร่งจึงไม่รอช้ารีบหักม้ากลับไปตั้งหลักที่ค่ายชายช่องสิงห์แต่ระหว่างทางสาวๆกลับถูกกลุ่มนาคาโจมตี
<coughs> ว่าแต่นี่มันไม่เหมือนของ นี่มันไม่เหมือน Minecraft ของเราเลยนะ แกะ นาย
ตัว
มาเป็นเตียงนอนให้ฉันซะ
ทิ้งให้เราท่าไม่ทัน ที่หมอกโมเข้ามากัน
ฮะ
damage ให้ทันนางจึงได้รับบาดเจ็บสาหัสเลอขิดกับลูกทีมจึงต้องรีบหนีไปที่ค่ายช่องสิงห์ให้เร็วที่สุดซึ่งก็โชคดีที่พี่หมอกโมถึงมือหมอได้ทันการแต่นี่ก็แค่รักษาเบื้องต้นจะให้ดีต้องพาไปหาหมอวิราชโปรตุเกสของกองทัพใหญ่ส่วนเลอขิดก็โดนพระราชมโนดุนิดหน่อยพร้อมกับขอให้เธอกลับเมืองคังไปซะเพราะที่ค่ายมันอันตรายทัพหงสาจะมาที่นี่ได้ยังไงก็ไม่รู้แต่เลอขิดก็ยืนยันจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ทางที่ตนรักเฮ้ยเธอนี่มันซื่อจริงๆนะจากนั้นเวลาก็ผ่านไปจนตกดึกทางพระนเรศที่เฝ้าดูราษฎรข้ามฝั่งทั้งวันทั้งคืนก็พยายามนอนพักเอาแรงสักหน่อย
จะเดินไปไหน แกะอยู่ไหน โอ้ โอ้ ต้นไม้มาแล้ว ขุดขุดขุดไม่หมดขุดไม่หมด
ตอนนั้นเองที่พระองค์โดนพวกศึกนาคาโจมตีแต่เราสุดยอดนักฆ่าก็ไม่อาจเอาชีวิตทหารจอมทัพสุดแกร่งผู้นี้ไปได้เนื่องจากพระองค์มีมิตรสหายและคนรักคอยช่วยอยู่ข้างกายทำให้แผนลอบปลงพระชนของมหาอุปราช
โอ้นี่ ต้นไม้มาแล้ว โอเค ฮะ โอเค
ท่าแต่พระนเรศก็ตัดผมไม่แล้วครับ
ขุดไปหมดแล้วสรุปขุดได้อะไร ไม่ได้
เร่งให้ทุกคนรีบข้ามแม่น้ำไปต่อให้หมดโดยไวไม่งั้นทัพหงสาคงตามเราทันในไม่ช้าแน่พอถึงรุ่งเช้าด้านพระราชมโนทิ้งที่คุมกำลังอยู่ณค่ายช่องสิงห์ก็เร่งตั้งรับทัพหงสาจำนวนมหาศาลที่
นี่ นี่โอเค อุ้ยแกะ วันนี้โชคดีจัง เจอแกะด้วย โอ๊ย
อย่างสุดกำลังแต่แม้ใช้ทุกกับดักที่มี ก็เอาไม่อยู่
ตายซะ
โจรห่วงก็ตัดสินใจตัดภรรยาตนเองทิ้งเสียเลอคิดกับคนในทีมจะได้ออกไปช่วยพระราชมโนสู้อย่างไร้กังวล
ตายซะเจ้าแกะน้อย โอเค ไงหมู่บ้าน เรากลับมาแล้ว
ซึ่งการเสียสละของเธอจะไม่เสียเปล่าแน่นอนเพราะทีมสาวแกร่งของเรือขิดได้ออกไปช่วยเหล่าชายชาติทหารอยุธยารบได้อย่างกล้าหาญแต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้านไม่อยู่พระราชมโนจึงสั่งถอยกำลัง
โอ้แต่นี่มันหมู่บ้านใช่ไหม ทำไมคนน้อยจัง อือหือมีตลาดด้วย
ไปสมทบกับข้าที่สองตามแผนีเมื่อไปถึงพระศรี
โหด เกินคาด
กับพระศรีขมรรัตน์ก็สั่งระดมยิงปืนใหญ่ใส่ทัพพม่าให้ยับจนพวกมันเสียทหารไปจำนวนไม่น้อยถึงขนาดต้องถอยไปตั้งหลักช่วยกันเก็บร่างของเหล่าทหารกล้าไปทำพิธีทางศาสนาให้เรียบร้อยเสียก่อนถือว่าข้าที่สองทำงานได้ดีครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้านได้นานอีกแค่ไหนจนหลังผ่านไป
ไหน โอ้ โอเค เออ
ทัพพม่าที่พร้อมรบก็พากันวิ่งตรงเข้ามาหวังจะตีค่ายเราให้แตกเป็นรากที่สองพร้อมกับขนปืนใหญ่จำนวนมากมายิงสวนกลับจนทางเราเริ่มแย่คนในค่ายพยายามช่วยกันยิงปืนทุกกระบอกสกัดแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ไหว
โอเคเราต้องครับ นี่ คืออะไรมี โอ้ยโทษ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 เราโทษ
ถ้าให้ต้านนานกว่านี้มีหวังได้ไปเฝ้ารากมะม่วงกันหมดแน่แต่ตอนนั้นก็เหมือนสวรรค์ดลใจเพราะออกยาได้ชวังสรรได้มาส่งข่าวว่าบัดนี้ราษฎรไทยมอญได้ข้ามฝั่งแม่น้ำสะโตงไปจนหมดสิ้นแล้วพระนเรศมีคำสั่งให้ทหารทุกนาย
โย หืม เฮ้ยบ้านนี้สวยดิ เราขอแล้วกันแล้วกันนะ
ทัพข้ามฝั่งไปทันทีทั้งหมดจึงไม่รอช้าพากันรีบถอนกำลังออกโดยให้ท้าวชัยบุรีจุดไฟล้อมหน้าค่ายเพื่อสร้างกำแพงเพลิงเป็นประการสุดท้ายทหารทุกคนจะได้มีเวลาถอยทัพแต่ระหว่างที่ทุกคนกำลังถอยหนีพระราชมนูทิ้งดันพลาดท่าโดนทหารวิราชโปรตุเกสลากหัวคมๆที่หลังจนไม่สามารถบังคับม้าไหว
ขออยู่ด้วยนะ โอ้ย โย เอาขวาน
และตกอยู่ในวงล้อมทหารหงสาโดยมีเลอขินคนรักคอยปกป้องอยู่เพียงผู้เดียวด้านมหาเถรที่อยู่อีกฟากของแม่น้ำก็สัมผัสได้ว่าไอ้ทิ้งศิษย์รักกำลังตกอยู่ในอันตรายท่านจึงมาแจ้งข่าวแก่พระนเรศว่าบัดนี้ไอ้ทิ้งต้อง
แล้ว เอ๊ะ เดี๋ยว เราต้องขับเตียงนอนไม่ใช่เหรอใช่เนี่ยเตียงนอน อย่างแรกตัดก่อน
damage ทหารวิราชจนสาหัสหากมหาบพิตรประสงค์จะไปช่วยก็จงเร่งไปบัดเดี๋ยวนี้ด้านพระนเรศที่ได้ยินดังนั้นก็ตัดใจทิ้งสหายรักไม่ลงจึงออกคำสั่งแก่ทหารทุกคนว่าพระองค์จะกลับไปช่วยพระราชมนูสหายร่วมรบหากข้าและพระราชมนูไม่หวนกลับมาในสองชั่วยามแล้วไซก็เร่งให้ออกยาเสนาพิมุขระเบิดสะพานทิ้งไม่ต้องห่วงข้าเมื่อกล่าว
ตัดให้หมดเลย นี่ โอ้ยเจ็บ ขุด ขุด
พระองค์แลมณีจันทร์พร้อมขุนพลแก้วกำลังในก็เร่งไปช่วยพระราชมนูในทันทีซึ่งโชคดีที่พระนเรศเสด็จมาทันและจัดการพวกหงสาที่ล้อมไอ้ทิ้งเพื่อนแท้จนเรียบซึ่งครั้งนี้แม้บุญจะทิ้งแต่ข้าจะไม่ทิ้งเองเด็ดขาดจนเวลาเกือบจะครบสองชั่วยามทั้งหมดก็พากันเร่งฝีเท้ามาหนีข้ามฝั่งแม่น้ำสะโตงอย่างสุดชีวิตขณะเดียวกันออกยาเสนาพิมุขก็กำลังระเบิดสะพานทิ้งพระนเรศและมณีจันทร์ที่เป็นสองคนสุดท้ายก็สามารถวิ่งข้ามสะพานมาได้ราวปาฏิหาริย์แต่ปัญหาต่อไปก็คือทัพของสุรกัมมาก็เคลื่อนพลมาประชิดติดริมแม่น้ำพร้อมเร่งสร้างสะพาน
ขุด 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 ผมคิดว่าเราอยู่ข้างในดีกว่า Sorry sorry ก็แล้วกัน <coughs> เออ เออเอออืม อืม
พร้อมเร่งสร้างสะพานใหม่แบบโคตรไวเพื่อจะข้ามตามมาตบทัพอยุธยาให้ยับตอนนี้ทหารทั้งสองฝั่งพยายามยิงปืนใหญ่ข้ามแม่น้ำใส่กันอย่างสุดกำลังแต่เวลายิ่งผ่านทัพฝ่ายเราก็มีแต่เสียเปรียบถ้าหนีตอนนี้ในทัพหงสาก็สร้างสะพานตามมาทันแน่แต่ยิ่งสู้กลับอาวุธและกระสุนก็ดันเริ่มหมดไม่รู้จะสวนกลับได้นานแค่ไหนแล้วตอนนั้นเองมหาเถรก็เข้ามากล่าวแก่พระนเรศว่ามหาบพิตรยังจำเครื่องศาสตราวุธที่เคยคิดจับต้องเมื่อสมัยเด็กได้หรือไม่ในตอนนั้นบารมีของพระองค์ยังเลเวลศูนย์ไม่คู่ควรที่จะสัมผัสมันได้แต่บัดนี้บารมีเลเวลของพระองค์นั้นเพิ่มพูนถึงเลเวล100
ปิด โอเค โอเค แล้วก็โต๊ะครับ นี่ไงโต๊ะครับ อ้าว แล้วเราก็ต้องมาปลูกต้นไม้
ตันอันเป็นจุดสูงสุดของพระจักรพรรดิราชแล้วจงนำเครื่องศาสตราวุธเหล่านี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์แก่อยุธยาเถิดซึ่งศาสตราวุธที่พระนเรศเลือกใช้ในครั้งนี้ก็คือพระศรีปืนต้นเสา
แต่เราขอสักอันหนึ่งนะ
ห้าคืบมีนกคาบหินเหล็กไฟไว้สับประกายไฟจุดระเบิดรังเพลิงรำก้องแบบเกลี้ยงไม่หยุดเลี้ยวบรรจุดินปืนและกระสุนทั้งปากกระบอกปืนเมื่อพระองค์พร้อมก็ทรงปั้นปืนยืนยิงกับขากล้องเพื่อเล็งจุดที่ต้องการกระสุนอาจจะใช้เวลาเดินทาง
นี่แหละ ดี เอ้า มีแล้ว โอ้มีสองเลย เดี๋ยว
6-10 วินาทีต้องคำนวณให้ดีทั้งแนวยิงอุณหภูมิและความชื้นแต่ยิงข้ามฝั่งแม่น้ำที่มีระยะไกลขนาดนี้โอกาสจะเข้าเป้ามันเป็นไปได้ยากคงต้องใช้นกเข้ามาเสริมซะแล้วเมื่อทุกอย่างพร้อมเราก็สมาธิกั้นลมหายใจ
นอนดีกว่า วันนี้ก็วันที่11โอ๊ย
และลั่นไกในทันใด
ลงมาดีๆไม่ได้ต้องลงมาแบบ ไม่กี่เตา
กระสุนพุ่งตรงต้องตัวสุรกรรมมาจอมทัพไหลเกาะสีเด่นเป็นสง่าจนหมดลมขาดใจตกหลังช้างเป็นอันปิดฉากสงครามริมแม่น้ำสะโตงในวินาทีนั้นเหล่าทหารไทยมอญต่างโห่ร้องด้วยความอัศจรรย์ใจของกฤษดาภินิหารที่พระนเรศสามารถยิงปืนข้ามแม่น้ำสะโตงได้สำเร็จจนทัพหงสาที่ไร้จอมทัพแตกพ่ายถอยกลับพระนครทำให้ศึกครั้งนี้ทัพไทยมอญที่นำโดยพระนเรศเป็นฝ่ายชนะและประกาศเอกราชความเป็นไทยให้เราพม่ารามันได้รับรู้ในที่สุดเหล่าเฉลยไทยมอญที่ถูกกวาดต้อนมาตั้งแต่ภาคที่แล้วก็ได้กลับบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองสักทีแต่อย่าเพิ่งดีใจไปครับศึกครั้งนี้มันแค่เริ่มต้นแม้หนนี้เราจะได้ชัยแต่ไม่นานทัพหงสาที่นำโดยพระเจ้านันทบุเรงจะโรงรันบุกตีอโยธยาอีกแน่นอนพระนเรศที่ยังไม่วางพระทัยก็สั่งให้ทุกคนรีบกลับบ้านเกิดยังมีเรื่องต้อง
โอ้โห skeleton เนี่ย เออ มาเข้ามา นอนจริงดิ งั้นก็นอนให้สบายนะครับ เออ โอ้ ไง โอ้ ตัดไม้ นี่
เดินทางกลับอยุธยาศรีรามเทพนครกันอย่างปลอดภัยเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นเช่นไรคงต้องติดตามกันต่อไปในภาคหน้านะครับแล้วในที่สุดหนังของเราก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค
เอ้ย
2ประกาศอิสรภาพแล้วหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจาก
FIMMMA
โอเค
ได้
ตัดไม้มาให้หมดเลย เฮ้ยเรียกได้ว่าตึงเจ้ส เดี๋ยวก็ฟู ร้านดูไม่มีอะไรเลย เราตื่นแล้วครับ โอ้ย ไป อ่าฮะอ่าฮะ เหลือ64บล็อกพอดี
เข้าใจมา
เออ นี่ คืออะไรอะ โต๊ะใช่ไหม
ก็หนังวัว
ลองเข้ามาดู
ตา แมลงสาบไทย เพื่อตัว
ก็ตัดนี่ทิ้งไปได้เลยครับเพราะเราจะมีโต๊ะจริงๆนะครับ โอ้ย เจอเกียว
น้ำบอกใส่กล่องน้ำตา
นี่ต้องทำแบบนี้
แมลงสาบไทย
เออ
เพื่อ
ฮะ
แมลงสาบไทย มาโอ้โห เราก็ได้ตกของแมลงสาบน้ำบอกใส่กล่องน้ำตา
เฮยโย ติดอยู่ในแบ็ครูมออกไปไม่ได้
แมลงสาบไทย
ต้องมีสกิบิดี้ทอยเล็ต โอ้โนมันโคตรยากเลยนะเนี่ยตึงตึงตึง
แมลงสาบไทย โอ้แมลงสาบไทยถ้ามาแมลงสาบไทย พวกเรา
ในที่สุด
ซ่อนมาตามคืน โดย ของ หนาบ่อใส่กล่องน้ำปลา เร็ว เร็วน้ำพุมัด
ฮะ
น้ำพุมัด
อ้าวเรามาต้อยไปเพื่ออะไรอ่ะ
เออไม่รู้
<laughs>
แล้วเราเอาอย่างไง อุ้ย อุ้ย
ไม่แก้หมัดล่ะ แก้หมัดได้เปล่า นั่นมันแก้หมัดได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ออกเลย ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
ไม่ออก แต่เห็นไม่มีอะไรขวางข้าเลยนะ แต่มันโกหกกันชัดๆ
แมลงสาบไทย พวกเรามันซ่อนนาเป็นม้วน พวกเรา ชอบแมลงสาบ น้ำตา ดูดู
โอ้โห
ไปกับน้ำหม้อใส่กล่องน้ำตา อย่าไปกลัวพวกเราเลยขอแมลงสาบมาบอก
โอ๊ยโอ๊ยมี
ตา
เหยียบข้าทำไม
เยี่ยมเลยใช่ไหม
เหยียบตรงไหน
ตามหัว
โอเค
อะไรจะขอแมลงสาบน้ำหม้อใส่กล่องน้ำตา เดินตื่น
ยังลบก็ดีแต่
เดินเดิน
ไม่มีชาเกินอะไรจับแต่ก็แต่
ไทยแมลงสาบไทย
ตกดีกัน นั้นยาไม่ไร
ซ่อนลาปัว ตัวเราอยากซ่อนหัว ก็เลยตุกห่อแมลงสาบมาหม้อใส่กล่องน้ำตา ดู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  คือ เด็กเรา พวกเรา เพื่อเราอ่านสอดด่ามัน
วัวนี่น่ะ
น้ำตา เดินเดิน เดินเดิน พวกเราแมลงสาบน้ำออกจากเกาะมาน้ำตา อีกี อี กีเก อีกี
โอ้ยยังไม่ได้กินอะไรเลย
เก แต่เราปิดเนี่ยนะ ลองดูว่าใช่สิ ไม่ใช่แฮะ ใช่สิตรงนี้
นี่ไง <coughs> วางดิ เออใช่ พี่เคยเห็นน่ะ
อะ เออน้องก็รัว ทองแมลงสาบน้ำหม้อเจอ
นั่งดีๆไม่ได้
ตา
อยู่ <coughs> เฮ้ยอยู่นิ่งๆไม่ได้ไง
เดิน เดินเดิน เราแมลงสาบชาย
โอ้ย
เราแมลงสาบชายมาดูซ่อนหัว
อย่างแรกเราต้องดูในบ้านก่อนว่ามี ของไหม โอ้ก็มี
ตกใจ
นี่แล้วก็อ่ะ นมปังแล้วก็อ่ะฮะ ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับทุกคนชุดเกาะ ใส่สักที่เลยเรา กินก็นมปังหน่อยดีกว่า ถ้าใครเป็นมังสวิรัติ ก็กินไม่ได้ อ่ะขุดหน่อยก็แล้วกัน ไม่มีใครดูแล ฟาร์มแล้วอ่ะ เราขอแล้ว โยกิน โอเค โยกินก็มานี่สิ มาสิมา เฮ้ย ไง มีของอะไรมาขายมั่ง รอแป๊บรอแป๊บ ไม่แม่ไม่ได้โทรมา เวลาขุดแล้วสิ อือฮึ เดินหลอกแล้วเออ คุณลุง ไอ้ ต้องหลอกอีก เอาไปเจ้างัว เออ อือฮึ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ตัวอะไรวะ จับ โอเค นอน วันนี้ก็วันที่12เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่ง กินขนมปังเลยดีกว่า ครับเสร็จแล้วเหรอครับ จะนอนต่อเหรอ เอาจะตามใจคุณเลย ว่าแต่นี่เสื้อ คุณนะครับ ตื่นแล้วครับตื่นตื่นครับตื่น เออ นั่นคืออะไร ไม่รู้ดิเราไม่รู้อะไรเลย โอ้ยเจ็บ <coughs> Yes sir, yes sir, yes sir. โอ้ยโอ้ย มามามาเลาะ อย่าเข้ามาเข้ามานะ โอเค นะ ฉันมีนี่ ขนมปังเหรอ ก็คืออะไร อือฮะ หรือไม่ก็ฟักทอง โอ้โอเค แล้วเรามีอะไร อ๋อไอ้นี่สินะโปเตโต้ อ่า ก็คือโปเตโต้ เราก็มีนี่นะโอเค แต่อย่างแรกคือ เป็นไงนะ อืม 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 อ่า สองบล็อกนี่นะ หยุดไปหน่อยสิ นายน่ะ ใช่แบบนี้แหละ 1 2 3 4 5อ้าว5อันเฉย เฮ้ย จม โอเค ไปแล้วนะ ไปทำนาดีกว่า ปลูกมันให้ได้ นี่คืออะไร อยากจะแลกเหรอ ก็ได้ เอา โอเค thank you ไปดีกว่า ได้ emerald มาแล้ว ต้องการออกมาไหม ออกมาเลยครับ ออกมาเลยครับ ออกมา เชิญแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย มีออกทางนี้มากกว่า โอเคครับ เชิญเลยครับ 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 อ่ะ ขึ้นมาได้เลยครับ อ่ะ เอาเลยครับ อ่ะฮะ โอ้
เขาบอกว่าไหนจะดับมา
นี่คืออะไรอ่ะ ช่างเถอะ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย ไม่ รีบโตกันแล้วกันไปแล้วโอ๊ย
กิน ดีกว่า
มาม่าเนี่ยช็อกโกแลตหมดเลย
ก็นั้นน่ะฉันซื้อกินหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีนะก็ไม่ต้องซื้อสิ
เออเขาไม่ต้องซื้อละ เออ น้องพี่ยืมโทรศัพท์พ่อยืมโทรศัพท์พี่ไปมั้ง
ไม่ได้
ไม่ให้พ่ออยู่มั้งเหรอ
ไม่รู้ว่า
ไม่รู้มันละ
โดน
แล้วหลวงพ่อก็ซื้อมาแล้วกินมันเนี่ย
ต้องกินแป๊บนึงเด้อ
เนี่ยปังอ่ะปังปิ้งอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเอาตัวละครไป
เนี่ยช็อกโกแลตปิ้งนะข้างในนี่ช็อกโกแลต
เดี๋ยวเอาตัวละครไปไว้ที่บ้านก่อน
เอาไว้แม่นึงเก็บไปได้บน เนี่ย ดึงมันดีๆ บอกให้เก็บเนี่ยเนี่ยพักกันลูกเนี่ย
แป๊บนึง
เอาไว้ก่อนสิ เอาพ่อ
ปล่อยเขา
ตั้งชั่วโมงไปแล้วนะ